สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับประมาณสามโมงนะครับเดี๋ยวเย็นๆผมก็จะจะฉีด เชื้อราในโครามานะครับเชื้อราในโครามาผมทำผมไม่ได้ทำเองนะครับผมซื้อผมซื้อมาเลยนะครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขามีขายนะครับผมเลยไม่ได้ทำนะครับมันก็ ใช้เชื้อราในในตัวในโครามานะครับตัวนี้กับ น้ำหมักยาเส้นนะครับที่ผมทำไว้นะครับน้ำหมักยาเส้นที่ผมทำไว้นะครับ ผมก็จะใส่เลยนะครับ ผมไม่ฉีดผมฉีดตอนเย็นๆทุกวันนะครับผมป้องกันไว้ก่อนนะครับเพราะผมปลูกแบบอินทรีย์นะครับ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวตัวใหม่แล้วนะครับผม ผมสั่งตัวใหม่มานะครับเป็นเชื้อราในโคมาแบบน้ำนะครับแต่เป็นสีเขียวอันนี้เป็นแบบน้ำเหมือนกันนะครับแต่มันเป็นใสนะครับ เชื้อราในโคมาตัวนี้นะครับมันเป็นแบบน้ำนะครับ อันนี้เป็นเป็นแบบใสนะครับผมก็ใส่ไปเลยนะครับ ก็ น้ำยี่สิบลิตรแต่อันนี้มันไม่ได้ยี่สิบลิตรนะครับมันยี่สิบหกลิตรนะครับยี่สิบหกกิโลนะครับ ถังสีนะครับยี่สิบหกกิโลนะครับพวกผมก็ใส่ไปตามที่เขาบอกนะครับร้อย ร้อยซีซีก็เท่ากับว่าแปดช้อนแกงนะครับ ผมก็ใส่ไปแปดช้อนแกงนะครับ นี่ครับ แปดช้อนแกงก็เท่านี้นะครับใส่ไปแปดช้อนแกงนะครับทุกคน เชื้อราในโครามานะครับ ผมพ่นตอนเย็นนะครับตอนเย็นบ้าง ตอนเช้าก็ผมก็ถ้าเช้าเช้ามีอะไรผิดปกติผมก็จะพ่นตอนเช้าด้วยนะครับ สองแล้วนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผมก็ใส่แปดช้อนแกงนะครับ ต่อน้ำยี่สิบหกลิตรนะครับอันนี้เท่ากับยี่สิบหกกิโลยี่สิบหกกิโลนะครับ ยี่สิบหกเท่ากับยี่สิบหกลิตรนะครับมันเป็นยี่สิบหกกิโลกรัมนะครับ ยี่สิบหกกิโล แล้วก็โอ้แตกเลย ก็น้ำหมักยาเส้นนะครับ ผมทำไว้นะครับนี่เป็นของเก่าตั้งแต่ผมสองปีแล้วนะครับสองปีแล้ว ช่วงนั้นโควิดเยอะผมเลยหยุดปลูกไปนะครับอันนี้ก็แปดช้อนแกงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดช้อนแกงเหมือนกันนะทุกคน ก็เป็น ใส่ลงไปเลยนะครับน้ำหมัก ผมปลูกแบบปลอดสารพิษนะครับไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อรานะครับเพราะผมปลูกนอกโรงเรือนนะครับผมปลอดภัยกับ ก็คนกินนี่แหละผมก็กินด้วยนะครับเพราะผม ผมปลูกแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ใส่นะครับเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่นะครับ เป็นน้ำประปานะทุกคนน้ำประปา น้ำประปานะ แล้วก็นี่ครับ ไม้คนนะครับไม้คน ไม้คนนะครับ ก็ใส่ไปให้เต็มเลยนะครับ ผู้ใบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะพามาเดินพาเดินดูนะครับตอนผมฉีดเชื้อราในโคดาม่านะครับเดี๋ยวเย็นๆกว่านี้หน่อยนะครับผมเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็สามโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสี่โมงกว่าๆนี่ผมจะฉีดเขานะครับก็เดี๋ยว เราก็มาฉีดเชื้อราในโคดาม่ากันเลยนะครับด้วยปืนด้ามนี้ทุกคน ฉีดเชื้อราในโคดาม่ากับน้ำหมักยาเส้นนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับ ดีกว่ามาแก้ทีหลังนะครับ เชื้อราในโคดาม่าป้องกันไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับอันนี้ผมโดนเมื่อตอนเที่ยงไปตัด โดนไปเด็ดโดนยอดเขาหักนะครับอันนี้ก็ โดนยอดเขาหักเลยนะครับอันนี้ก็ เขาแตกเขาแตกยอดมาใหม่ขอให้เขาแตกยอดมาใหม่ก่อนนะครับ เมื่อตอนเที่ยงผมไปโดนยอดเขานะครับ ยอดเขาหักเลยนะครับเพราะหนอนเขากินนะครับ ก็ รอให้เขาแตกยอดมาใหม่แล้วผมไปแหลกเลยนะครับตัดยอดเลยนะครับ เช้าก็ไม่ได้ฉีดนะชะล่าใจครับเป็นเชื้อราในโคโรมาเลยนะครับเป็น ราน้ำค้างเลยนะครับ นี่ก็เป็นน้ำหมักยาเส้นนะครับ กับเชื้อราเชื้อราในโคโรมาแบบน้ำนะครับผมก็มาฉีดป้องกันไว้นะครับตอนเย็นๆนะครับตอนเย็นๆ ครับ ตอนเช้าเมื่อเช้าไม่ได้ฉีดนะครับเมื่อเช้าไม่ได้ฉีดพ่นนะครับเมื่อเช้า เลยเป็นเลยเป็นราน้ำค้างเลยนะครับเนี่ยราน้ำค้าง อันตรายนะทุกคนราน้ำค้าง เป็นแล้วรักษายากนะครับทุกคน อ่าเป็นราน้ำค้างเนี่ยมันจะ ขึ้นมาตั้งแต่ใบนี้แล้วก็มาลามมาใบที่สองสามนะครับเราต้องเด็ดเด็ดทิ้งนะครับถ้าเป็นมากๆนี่เราต้องเด็ดทิ้งนะครับทุกคน ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ไปฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมจะได้มี ผู้ติดตามเยอะๆหน่อยครับตอนนี้ก็ ผมจะทำคลิปไปเมื่อสองสองปีที่แล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่วงนั้นโควิดนะครับ ผมเลยไม่ได้ปลูกนะครับ โควิดแรงมาแรงนะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะมาถ่ายให้ดูทุกวันนะครับ ว่าเขามีการเจริญเติบโตขึ้นมาขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็สูงตรงนี้ครับ ก็สวัสดีครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไงผมจะมา ถ่ายให้ดูนะครับ